เขาว่ามาลำม่วนม่วนว่าซั่นอีน้อยคำปุ๋ยว่าอ้าวข้อยบ่ได้ยินเสียงเขาโลด
ขี่รถไกลมายังบ่ได้ยิน
เออ มันมีจักตูถ้าบ่เต้น
นี่ติดอยู่นี่เอามันเนี่ย
ปากกา
อืม นี่
ปาดมาตัวใหญ่คักเถอะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ
กำหัวบ่เห็นหางครับ
กำหัวบ่เห็นหาง ปากกาใหญ่ เหรียญสลึงกับบ่ทอใหญ่ น้อยกว่าค่ะนะ น้อยก็เหรียญสลึงค่ะนะ
สะดุ้งแก็บก่อน
เจ็บเสียไปแต่เดือนห้าบ่แก่จังได๋ เสียไปเบิดตัว
อืม
นอนทอดสะดือเซ้ยหานเนาะ สบายกัน
นี่บ่น้ำขึ้นก็มายกนี่ติ
อืม น้ำขึ้นกับมานี้ น้ำลงกับมานี้
ว่าแต่มีน้ำมานี่
อืม คุณป่าเขาอีปุกไปบ้านดง ไปใจบ่บ้านดง มองที่เข้าไป เอ้ยขึ้นนกคือกันขนาด ดึงขึ้นมาตึงลุงเด้งลุงเด้ง
อืม
เออ เอตีมาขัวหอยแล้วก็มาเสียหญ้าตัว หญ้าก็ มันบ่มี
มาแล้วมาแล้วนี่มึงยังเด่นนั่นเด่นเด่นนั่นนั่นขาวจนพูนอยู่นี่
รอดเบิดรอดเบิด นี่ล่ะปลาพื้นบ้านเฮา เบิ่งเอาลูก
อ๋อปลาพื้นบ้าน
มันคือปลาเฮาไปนั่นเด้อ โอ้ยมันจับบ่ได้แฮะนี่
ปล่อยลงซะสัตว์ให้มันใหญ่ซะ
บ่บ่บ่ เธอสิได้
<laughs> ปล่อยลงให้มันใหญ่กว่านี้ยังไม่ยกเอาไหม
ซิวหลายนี่คือจัง
แรงพอดีละมาเอาใหญ่เลยเนี่ย
บ่บ่บ่เจ้าด่างมากัดอยู่ตัวนี้มันนั่นได้ไร ไปให้
<laughs> มวนๆเด้อพี่น้อง
เจ้าด่างมากัดนานมานั่นได้ โอ้ยน้ำน้อยๆบ่พากูมากัดกูสิงมได้บ่แต่ทางอีเผาว่า
เออ
ปวด ขา นอนอยู่จังซี่แหละสบาย สิแหล้วบ่มีร้อนมีหนาวกับไผละ
อืม
เพราะว่าเราได้นั่งเด้
ยุงมากัดใครอยู่เด้อ
โอ้ยกัดอยู่เลยเนาะ
นั่นแหละ <laughs> มันบ่สำบายตรงนี้แหละ
อยากกันยุงมาตัว เอาวิดีโอมาเอาไปดัง
อืม
ก็จะย่างกว่ามาเลย
บ่ความไปแต่สิว่ากวนปลา
บ่ควรดอกย่างมาสิเออเป็นโฟมน้ำมู
อืมแค่นี้ล่ะ ลงน้ำดูหลาย
มีจักตู่บ่น้อบัดนี้ก็ได้บ่มีจักตู่บัดนี้บ่เต้นบ่ดีดเลย
นี่ดิมาแล้วขาวยังยังยังอยู่นั่นเด้บ่มีจั่งใด
มีมันรอดเบิด
นี่
ปลาดุกปลาข่อก็บ่มีแน่นอน
เนาะบ่เต้นบ่ดีดบ่บ่คือไปตึกษาเด้อค่ะ
สาก็บ่ค่อยมีดอกปลาดุกปลาข่อโดนโดนพ้อเทื่อหนึ่ง
เห็นบ่
ยี่สิบบ่อค่อยสิพ้อปลาดุกปลาข่อเทื่อหนึ่ง
บ่ไปซะบ่อันมื้อนี้น่ะ
มื้อฮื้อมื้อตึงพู้นล่ะ
ไปบ้านใดบัด
โอ้ มีแต่หนองคายเท่านั้นแหล้ว
คือว่าไปเบิ่งอันอันอิหยังก่อหม้องที่เราไปช่วยน่ะมันบุกแล้วบ่
โอ้ย บกจั่งใดมันก็ปีใหม่พู้นตั่วเนาะ
น้ำหัวมันหัวตะมาบ่
เออ
แม่นซะบ่
มันปั่นไปตอนนี้ก็น้ำพันลื่นลื่นอยู่เว้ย
ช่วยน่ะ
เออ แต่ปีใหม่พู้น หลังปีใหม่พู้น
เฮ็ดจั่งใดว่าเอาอิหยังไปเอาค่อยสิได้เราเอาสะดุ้งไปตึกกะมาบ่ไหวเพิ่นว่าสิเอาสองเส้นห้าดอกไปสองเส้นได้บ่
สองเส้นพอดี
หรือเส้นเจ็ด
สองเส้น เออ เส้นว่าแต่ที่ยกขึ้นนะ
อู้
ได้ ห่างมันรอด
ฮึบนั่นโดดแล้วโอ้โหผู้ใดผู้ใดโดดแล้วโอ้ยโดดออกเบิด
เต้นออกเบิด เต้นออกเบิด
เฮ้ยเหลือพกน้อยๆ
เออเหลือพกหน่อยแล้ว
อืมโดดออกเบิดล่ะ
น้อย นิดหนึ่ง
โอ้ยสิบตัวเขาว่าเขาจะถ่ายคลิปย่อยเขาเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะมันบ่โทษจักเทื่อสะดุ้งเนอะ
โอ้ยมันโดดออกเบิดล่ะก็เหลือสิบตัวตัวนับตัวเบิ่งดูน่ะฮอดสิบบ่หั่น
อืมโอเค
สิบพอดี <laughs> โดดออกเบิดเหลือสิบตัวไก่เหอะไหม้เบิดเลย
สิออกมานี่ล่ะก็เฮ็ดจั่งซี้ตัวเฮ็ดรวงสะดุ้งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ถางป่าออกแล้วมันสิมีอีกคือว่า
เส้นทางไอ้สังคอมเพิ่นบ่ยกบ่
ยกเบิด
ยกเบิดไปฮอดทางบ้านแมด
อ๋อครับ
แฮ่งแตกสวดๆแฮ่งพกบักใหญ่พู้นเด้อ
โอ้มื้อนี้ขี่รถเลาะเบิ่งกันนะมื้อนี้
แต่เราบ่รู้จักซื่อซื่อ
ขี่รถเลาะไปพู้นทางบ้านแมดเข้าใจบ่
รู้จักซื่อซื่อเอ้า มื้ออื่นมันสิเบิ่งเพิ่นสิเป็ด
เออลืม
เบิ่งหยังเกาะ
เพิ่นสิเป็ดคันละสองร้อยว่าซั้น สาเลี้ยง
อยู่ไส
ดอนแคน
อยู่บ้านดอนแคน
แต่ว่าผมคือบ่เคยได้ยินบ่นั่นจักเทื่อ
สิเบ็ดเฮ็ดใดมันสิได้
ได้ครับได้คือว่าสิบเอ็ดธรรมดา
สิบเบ็ด ค่าคันสองร้อย คันหนึ่งสองร้อยแล้วแต่ผู้ใดสิได้ปลาหลายปานใด
บ่บ่เอาแม่มัน บ่ได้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 
โอ้ย ปลาเพิ่นเลี้ยงอาญะอยู่
มาแล้วมาแล้ว
ฮ้องอยู่ปานอึ่งพู้นตั่ว
หาปลารดก็ได้บานผู้สั่นเอาเนี่ยตัวใหญ่อยู่ตัวนั้นพวกเขาน่ะ
เดี๋ยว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 เอาตัวนี้ก่อนมันสิรอดเน่ๆๆๆรอด
รอดอยู่หวะ สร้างอยากรอดแท้สายหมุน ตักกระตักปลา
ตักบ่เป็นมันมัน
ตักปลาว่าจะได้นี่
มันมันเป็นจั่งใดมันบ่ลงจั่งซี้นะ
มันสั่นเอาวะเนี่ยมา
คันละสองร้อยเฮ็ดบ่ไหนเลย สะดุ้งตึกกับค่าไข่นี่เด้ เบ็ดทิดแต่มันสิมากินของเฮามันต้องเกลือเหยื่ออิ่มแล้วมันก็บ่กินเด้อเนาะ
โอ้ย
ลองเบิ่งซั้นแหล้ว
เทคนิคอยู่นี่ล่ะ
เฮ็ด เทกกะเทกเถอะว่า
เจ๊กระถึก
สิตาอือ อีหลีมันบ่กิน คือสิเอาเหยื่อปลอมก็ลองเบิ่ง
บ่แม่น ซีดคือเราซีดเบ็ดบ้านเราธรรมดานี่
คันละสองร้อยเด้ปลาเอี่ยม
ปลาเลี้ยง
แต่สะดุ้งย่อขึ้นบาทละห้าสิบ
เอ้า ปลาเลี้ยง ตัวหนึ่งมันก็ใหญ่ฝ่ามือพู้นเนาะ
ตัวใหญ่
ยกสะดุ้งอยู่นี่สองชั่วโมงกว่าสิได้ส่ำฝ่ามือหนึ่ง
บ่ได้สัมผัสมือจักเทื่อ
ปลาได้ปลาได้มารวมกัน
สาบันนานำสุดหม้องใดน้อบัดนี้เนาะ
อันนั้นแคน
มันดอนแคนนึกสายใหญ่ๆเฮาไปตึกกัน
บ่ สาพู้นกำนันว่าซั้น สากำนัน
ทางใด
จักอยู่ทีปใดบุ ว่าสิไปขี่เบิ่งดอกมื้ออื่น
มีจักตูบัดนี้เฒ่าเอ้ย บ่มีแต่ปากกาใหญ่
นี่ดิปากกาไงโดดออกเลยพี่น้อง จับมันเนี่ยเออ
โอ้ยหลุดแล้วเหี่ยลงน้ำจ่อย
เฮียซะ
ผู้ใดเมื่อ เอาเอากุญแจรถ
จับ
ซื้อเลขตัวได้คนจะถือฮะ ซื้อเลขซื้อเบอร์ซะละ ซื้อเลขตัวใดมา
จ้าคุมเรียนเลขบ่เป็นครับ
เมื่อนั้นไปจังหวัดเลย มันบอก แปดสี่สองบ่สิ เลขล่างสิบสองบ่สิ
อืม
โอ้ ทืนไปแล้วดิ ทืนมาแล้ว เรียกเขาตั้งบ่หลายพัน มีจักตัวเด้อมีแต่ปากกาไงมึงเลยนี่
สามตัวเด้อ อันนี้ปลาขาวไง
โอ้
โอ้โธ
โอ้
โอ้โธโธโธขึ้นเลยเข้าคลิปแต่ว่าตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ได้อเนี่ยพี่น้อง
เจ้าวังนี่ล่ะใหญ่สุดปลา
เจ้าว่างเจ้าว่างตัวใหญ่
ใหญ่บ้านนี่ล่ะเบิ่งดู
บ้านโคก ใหญ่สุดปลาบ้านโคก
กล้าครับพี่น้อง
ใหญ่ดิ
สามตัว
เฮ็ดปลาแดกไว้ขายปีละสี่ร้อย
ซ้ำนิ้วก้อย
นี่ล่ะเส้นเกล็ดเด้ที่ตึกอยู่นี่บ่แม่นเส้นหาด
อันนี้เส้นเจ็ดพี่น้อง ด่างที่ผ่านมาเส้นห้า
อืมเส้นเกล็ด
อืมปากดีเลยป่ะ
มันโดดออก
ครับ
นี่ออกต่ำ มันกระดุงห่างดิ
ครับ จักเส้นนี่ครับ
เส้นเจ็ด
อ๋อใส่เส้นเจ็ดเส้นเจ็ด
นี่ข้างในตัวน้อยๆนี่มือต่ำ เพิ่นได้เพิ่นพก อืม ไปศึกษาคักปะเนี่ย นี่บ่พอโตบ่บุละเนี่ย
นักว่าไม่ตัวยกขึ้น
นักอันนี้ เปลี่ยนออกเนาะ เปลี่ยนด่างนั่นออก มันทีโพดด่างน่ะ ได้เอาด่างห่างลูก มันหนัก บาด ด่างห้างพอนัก
อืม
อืม
<laughs> พันไปแล้วปลาสิเข้าให้บ่ล่ะ
พูกสองเทื่อแล้วตัวแต่บัดนี้ อันนี้บ่พูกจักเทื่อดอก
อาจจะได้เรื่อยๆครับปลาห้วยน้ำบ้านเป็นจังซี่แหละครับแม่นได้เรื่อยๆครับบ่ได้นั่นนะครับ
นั่น อืม
มาแต่
จั่งซี้ล่ะ
ได้บาทตัวสองตัว
อืม
ครับ ห้วยน้ำบ้านเนาะครับ
อืมบ่คืออันนั้นเนาะ
แม่นครับมันคือปลาเลี้ยง
อืม
เป็นจั่งซี้ล่ะ พอได้หมกได้อยู่ได้กิน
อืม
วิถีชาวบ้านครับ
ไข่ไข่แต่มันได้เอาใส่นี่รูด
ครับ
เห็นแต่นี่ยกขึ้น
เขาเจ้าเฮ็ดอันนั่นตัวเป็นแนวค้ำใส่ขาตัวครับเป็นง่าม
บ่ ขึ้นมานี่ติ
ครับง่ามยืนไหม
อืมบ่ยืนแล้วนี่อืมโอ้
ตั้งใส่ขาไว้ ลางคนเพิ่นก็ใส่ซิ้นรอง
อืม ผ้าอันสิ้นอันนั้นติ
ครับงัดใส่ซิ้นเอา
ของเขา
ก็แล้วแต่คนถนัดล่ะวะครับ
งัดเซอันนี้ล่ะ งัดเซใหม่นี่
ก็มีหลายแบบ
อืม
ทุ่นแรงให้ยกได้โดนโดนบ่เมื่อยง่าย
อืม เขาเพิ่นยืนยกเนาะ
ครับผม
อันนี้นั่งยก เป็นคือส่งป่ามาอยู่บ่เศร้านี่ล่ะ
ลวงแหน่แหละพู้นน่ะ
อืมพูด
มันติดนำขาวสะดุ้งบ่แกบบ่ครับ
เขาแยบอยู่มัน
ป๊าด เต็มขาวติดนำขาว
<laughs> มันอันนั้น <laughs> มันบ่ได้เข้าคัก
อืมครับ ค่ำแล้วล่ะ คือว่าติถ้าค่ำกว่านี้ยังมาอีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
ยามมาก็มาเป็นระ
มันเออ
ช่วงเนาะครับเนาะ
มันมาเป็นช่วงบางสวยนี่นะ
ยามเช้า
โอ้ย บางสวยนี่เดดโดดดงดงอืม
สวยสวยจักหน่อย ก่อนสิเที่ยงติมาเป็นหมู่
อืมหั่นล่ะ เป็นหมู่หั่น
ครับ
เก็บเอาบัดเก็บเอาสิล่ะ
อืม ค่ำจักหน่อยพอดีห้าหกโมงสิมาอีกติบ่ครับ
โอ้ย คำ คำบัดนี้ยกขึ้นแต่คาบพุ่นน่ะ
อืม
พอตัวใหญ่เลยคำมา
ครับ
ใหญ่ตัวนี้เนี่ย
ปลามันมาเป็นช่วงนะ
อืม
ช่วงเวลามัน
บางบางเที่ยงหั่นนะวางหนึ่งโอ้ยพกขึ้นว่าสั่น หันเอากระดุ้งที่ลงก็นี่บัด
ครับผม
ว่ามันคูตากระดุ้งเว้ย
อืม
นั่นน่ะมึงส่งคือมีป่าอยู่เลย <laughs> มันน้ำไหล
น้ำมันพัดใส่
น้ำมันมา วางหันมันมีน้ำอะนะ น้ำมันหันไหลลงบ่แม่นบ่ของยายนี่
อืม
น้ำให้หน้าน่ะ
น้ำไร่นา
อืมให้หน้าบนห่านห่านสูงสูงหัน
ปลา ครับ
เฮ็ดไว้แล้วเพิ่นบ่มาอยู่จักเทื่อ ยายล้วนก็ย่างไปหั่นแหละ เพิ่นบ่ไปทางเพิ่นนี่ มันหันมีขี้ตมอยู่
มีคือกัน
เอา <laughs> กำลังวิ่งก่อน บ่โดดบ่ดีดแล้ว
ติดนำขาว
อืมมันอยู่น้ำขาวพุ่นนี่
<laughs> น้ำมันไหลครับ
<laughs> อืม น้ำพัดมัน
เออ น้ำพัด
พุ่นติดอยู่ขาวพี่
ปลาพู้นน่ะ ติดอยู่ขาวเพิ่น
สั่นก่อน
มาบ่ล่ะ ออก
ออกเบิด มันขาอันบ่มาเลย ปลาตัวนี้หน่อยนึงเนาะ
ครับ
แม่นเว้ย <laughs> จะไปเก็บเห็ด
บ่อย รอมึงจักบึด โซ่ได้เป็นหยังสู้บ่อยากไปอันให้ คนเห็นบ่ คนเต็มจีบอยู่ผู้สาวยายบ่ได้มาค่ะไปหาหมออย่าบอกเด้อว่าป่านั่นว่าป่าดูเด
โอ้้โอ้ยไปยังปรากฏ <laughs> ปลาใหญ่ตัวยุ่งเนี่ย
ได้ปรากฏได้ปรากฏ เออหันเห็นบ่ <laughs> เวิ้งกูได้ปรากฏโซ่แล้วปรากฏกับเขากล้อง
<laughs>
บ่ใหญ่ปานใดทอแขน บ่
ต้องรอมันมาก่อนนะบ่ได้ออกเหอะเด้อ
นี่โอ้มันกักอยากเข้ากล้องอยู่ตัวละเนาะ <laughs> ได้ไทยบ้านเฮาแล้วอยู่ค่ะ
ครับได้ยินเสียงมันบอกว่า
บ้าน
<laughs> คุยกันอยู่
อืมบ้านนนเดือสิมีอยู่สามคนหรือสี่คนนี่แหละมาแถบนี่โชคนี่มันนี่มีบ้านเฮาเบิดมาฮอดตรงนี้
อ๋อ ครับ
มียายไทยยายทองยายน้อยยายสมอืมลองมาอีกกันดูอะไรสิมาโซ่คือโซ่มีแต่ละก่อนบัดนี้บ่มาเลยบัด
ยังมาบ่ถึง
อืมบ่ทันมาเลย
ครับปลาบ่นั้นมา
อืมพูดเบิ่งดูผู้บ่หลายดอกไปบ่หลายคือว่าหา
เราได้ตลอดเด้เราหยัน <laughs> เอากล้องไว้ไว้ข้างๆนะจังหมาน
อืม
<laughs>
<laughs> ยามไปจั่งซั้นพากันซื้อจั่งใดซื้อบัตรสาเพิ่น
ครับหารกันครับ
หารกันบ่
ราคาบ่มาหมื่นก็หารกันมีคน
อืมไปหลายอยู่บ่บัดนี้
ก็แล้วแต่จังหวะครับ
อืม
แปดคน เจ็ดคน สิบคน
ถือคนละพันบ่พันสามสิบคนก็ได้ติ
แล้วแต่ ครับ
ขายปลาตัวเดียวก็คุ้มเลยเนาะคันได้ตัวใหญ่ๆ
มันก็บ่เชิงว่าได้ มันหลายอย่างครับ
บ่
<laughs> กำไรมันได้บ่หลายดอกครับ บ่ได้บ่บ่ได้คือกันนะครับ
อืมบัดนี้คันคันบ่ปานนี้นี่ซื้ออันอันซื้อเขาจั่งใดบัดนี้
ก็คือเก่าครับ เหมาเป็นบ่อ คือว่าจะมีคนไปเบิ่งบ่อไว้ให้จั่งซี้นะ แบบเพิ่นจะโทรมาหา
อืม เอาบ่จั่งซี้ซั้นติ
ครับเอาบ่ ไปมานำบ่
อืม
อือ สิถามเพิ่นอยู่ไส คันบ่ไกลหมู่ผมก็ไปจั่งซี้
อืมไปกับหมู่อั่นอันผัวอีลุงบ่
ครับ เสริมมวยแดง
อืม จะดีได้ล่ะเนาะ ว่าแล้วมึงดูตัวนั้นเอามันไปใส่ด้วยนะนั่นทางนั้นนะเห็นว่าน่ะ มันติดอยู่ข่าวน่ะ
อ๋อปลายังแล้วนะ
ปากกาปากกา
ปีนเผา
อืมมันเปลี่ยนเข้า
เอ้า อยู่ข้างนอกตอนนี้ว่าอยู่ข้างใน
ปากกาใหญ่ตัว
ปากกาใหญ่ ผมนึกว่ามันอยู่ ฝั่งในปีนออกมาอยู่ข้างนอก
ข้างนอก ปากกามันอยากมาเข้ากล่อง มันจะบ่หลุด
ตอนหน้ามามันยกบ่ได้ดีไปยังบ่ครับทางนี้
มันก็ได้อยู่ น้ำย่ำน้ำมาขั้นกับพากันมายกก็ได้อยู่ก็ได้ปลามันน้ำปลาขึ้นมันมีปลาตัวใหญ่เนาะ
อืม
อืมบัดถ้าย่ำน้ำลงมันก็มีปลาตัวน้อยอย่างนี้แล้ว
อืม
อืมย่ำน้ำมาปลาข้าวก็ได้ แต่ว่าเขาได้เฮ็ดหมองไว้คันเราบ่เฮ็ดหมองไว้เขาก็ไม่มีหมองอยู่
อยู่อยู่บ่ได้แล้ว
อืม แถบฟังทางนี้บ่ทันมีคนเฮ็ดน่ะ
ครับ
ใช่แต่ว่าฟังทางนี้คนเฮ็ดอยู่ฟังทางนี้น่ะ ต่อจากแม่ยายนิดลงไปนี่หากกไม้อื่นกึมบ่ทันมีไผมาเฮ็ด ส่วนมาก คนก็มีแต่ซุ่มเดิมๆล่ะ
ครับผู้เพิ่นเคยมา
อืมก็คือจังหมู่ยายล่ะเคยมาก็มา ตกแรงมาก็มาเสียหมองไว้ โอ้บ่มาเว้ย <laughs> ได้ปลาละอหย่างไรก่อน หือ เห็นบ่ปากกาหน่อย
เห็นครับเห็นปากกาหน่อย
เฮ้อตอนเงินเหรียญสลึง
สองตัว
อืมบ่เอามันเถอะ มันไปเอิ้นหมู่ซะ ตัวใหญ่ๆในไข่ พวกทอกเมือง จักหน่อยพกเลยทำจักหน่อย อืมเจอ มันคำมันพกอีหลีอาการอันนั้นนั่นตัวมันก็สิย่างขามน้ำไปนี่ละ ก็สู้กับหาก็สนุกไปแบบนึงเนาะสู้ก็ได้ มีคนเข้าไปเบิ่งหลายบ่
โอ้ตอนนี้ประมาณหกพันคนแล้วครับ
อืม
ครับช่องว่าจะเปิดนะครับ คนยังบ่ค่อยรู้
แต่ซุ่มเพิ่นขายเพิ่นเก็บเห็ดมาเพิ่นลงคนยังซื้ออันอันถามซื้อเนาะ
ครับ
ว้ายแม่นอีหยังอีห่ามึง ไปแม่ไปแม่
ยังเหรอ
ป้าดเล่นได้ปะคอ
โอ้ยเห็นบ่ล่ะ โอ้ยบ่คอเขา <laughs> อยู่ไกลโอ้ยบ่เห็นดอก
เอออยู่อยู่ตัว
อยู่อยู่
โอ้บ่ได้ปลาคอใหญ่
<laughs> หมุนกล่องซะเร็วเลยมึงยานี่
บ่หนีไว้ก่อน
ครับ
เอามันออกกันนะมึงด้วยอัน
ครับมาโหลดครับผมหลบอยู่
โอ้มันก็ได้ปลาคอแกงวะ
<laughs> บ่ก็สะดุ้ง
อืม
หมุนกล้องนำกับพระท่านดอก วินหนึ่งพุ่นแล้วบางอย่างนี่
<laughs> หมุนกล้องน้ำบ่ทัน
การเอาลงให้เพิ่นเบิ่งให้เมาหนึ่งพุ่นแล้วบางอย่างนี่ <laughs> กล้องหมุนเร็วโพด
มันเริ่มสิไหลออกจากให้หน้ามาแล้วเบิ่ง อืม มาไป ปลาคอมาหลุดเด้อปลาดูบ่เอาเด้อสะดุ้งขาด
<laughs>
บ่มีไปก่อน นี่ ปากกา กับปลาขาวหมอันแปร ไปย่ำไปถึงขั้นตัวใหญ่ที่ไปแต่อันซ่อนเนาะ
ครับ
เอาห้างเอาห้างไปบ่
ครับใส่ห่านเอาครับ
ย่ำมันถือตัวใหญ่เฮ็ดจังไดอุ้มขึ้นช่วยกัน
ซอยกันเอาครับคันตัวใหญ่อีหลีคันบักรุ่นสิบโลห้าโลขึ้นเอาบ่ได้ก็สิไปซอยกันครับ
อืม
คันน้ำหนักห้าโลขึ้นเอาบ่ได้นี่ก็สิได้ไปซอยกัน
เอาสะดุ้งเอ็นใหญ่ๆพุ่นละติ
ครับ เอ็น สี่สิบพู้นน่ะ
เอ็นสี่สิบ ตั้งแต่เอ็นยี่สิบได้ก็ว่าหนักพอแห้ง
ครับ มันใส่ เอ็น สี่สิบ สะดุ้งสิบเอ็ดศอก
อ่าอยู่อยู่ร้านยายจิ๋วน่ะเพิ่นว่าพวกเพิ่นโคกแล้วมาสร้างสะดุ้งเนี่ยอันห่างๆไว้ว่าซั่น
อืม
สังคมน่ะ
ตาบอดปะครับปลาข้อตัวนั้น <laughs>
หันกล้องน้ำบ่ทัน
เงียบ
ตัวนึกน้อยๆ
ทั่ว ครับพี่น้องอย่าสรุปปลาให้เบิ่งคร่าวๆเด้อเพิ่นได้หน่อยได้หลายครับบัด <coughs> เบิ่งเลยเด้อ
เบิ่งใช่ไหม
สรุปปลาเพิ่นเบิ่งครับ
วาง ยกอยู่เลย
ของใส่มีแต่ของน้อยๆแต่ฮักนะครับ อึ๊บอ่านี่เด้อพี่น้อง เอาเมื่อกรอบไปนี่ครับ
บ่ยายของเขามาเออยายของเขามา
ย่างเนาะหัวตะมาเนาะ อันนี้หัวตะมาครับพี่น้อง
อืมยายของเขามาบางบ่ายโมง
ครับปลาห้วยธรรมชาติ บ้านเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ยเพิ่นผู้เพิ่นได้ปลาคอเห็นบ่เนาะนางอยู่ตะปออยู่หุ่นพี่น้อง ปลาคอก็บ่รู้ว่าปลาคอตาบอดด้วยนี่
บ่บอดเด้อค่ะ
<laughs> อยู่คนละฝั่งครับ อ่ะสรุปปลาฟังทางกันให้เบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กล้องหนีปลาเข้าสะดุ้งโลด เอ้ยคือจังบ่อยากเข้ากล้องอะ
ถ้าไปเขาก็บ่ถือบ่ถือบ่ถือ
คือสร้างบ่อยากให้เพิ่นเบิ่งเด้
บ่อยากขายบ่บ่อยากขายบ่ฮะ
ว่าปลาหน่อยปลาร้ายบ่อยากให้เพิ่นเบิ่งบ่
มานั่งเฝ้าเฮาไปสั่งแม่ไปเมื่อมัน
ได้แล้วเราได้ประจำเลย
ครับถ้าเพิ่นได้ดี
นั่งเฝ้าเฮาตะโกนจะเฝ้าเมื่อบ่มี
อึ๊บ โอ้เห็นบ่นี่
บ่เห็นดอก <laughs> เห็นอยู่ข้างในเห็น
เห็น มาเลยครับพี่น้องเบิ่งปลามกปลาหยังครับ ครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง วิถีชีวิต ชาวบ้านครับหาอยู่หากิน ยามน้ำมาน้ำ ลงก็ มาย่อเอาปลา ครับเบิ่ง ฮึบ นาน
เปลี่ยนกระดุงไม่แล้วล่ะ
อันนี้เปลี่ยนไหมแล้ววะ
บ่หนักบ่หนักบาด
ยังได้อยู่เด้อนี่
อืม
ปากกาใหญ่
เส้นอันนั้นนี่เส้นหะ บาด
ครับเบิ่งครับ
บ่มันได้ดอก
นั่นแหละอีกชุดแล้วได้ปะ ฮึบ พอได้หมก
เออ
นี่เนาะ
อ้วนแม่งเราได้เอาเมื่อแล้วมึง
ครับ ดูกันไปเรื่อยๆ
หัวกะมาหรือป่าหาตัว
อันนี้หัวตะมาป่ะครับ อ่าก็หัวตะมาบ่บ่ให้เบิ่ง
มาเบิ่งเลย
บ่ทันครับบ่ทันอยู่คนละฝั่ง
หัวผู้ใด
เนี่ยผมยืนเฝ้าบ่เข้าให้เบิ่งเว้ยปลาก็ได้
เขาอยู่มือแรง
ยกคนมา
นี่เด้อพี่น้องปลาบ่ต่างกันครับ แต่ละคนเพิ่นได้ ผู้เพิ่นเอาเมื่อแล้วก็มีครับ โอ้โอ้โอ้
เพิ่นโหกกว่าทางใน
ครับได้อยู่
เอ้ย เอ้ย
ใจอยู่ว่าซั่น
ครับก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องสรุปปลาให้เบิ่ง ครับผม มันเป็นห้วย ธรรมชาติน้ำบ้านน้ำหมู่บ้านครับพี่น้องปลาบ่ใหญ่เด้อ
พี่เบิ่งกูดูก่อน
โอ้เพิ่น
<laughs> รอดเบิดละ
เอารอดเบิดล่ะ <laughs> บอกเบิ่งย่างนี่รอดเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> เบิ่งดูว่าสั่นรอดเบิดแล้วครับกำน้ำกับบ่ทันสะดุ้งเส้นหาได้นี่พี่น้อง นะครับปลาบ่ใหญ่ครับหาอยู่หากินพอได้หมกได้อ้อมได้นั่นไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยน้ำไทยบ้าน
ทายบ่ทันรอดเบิดซับ
อ่ะ เบิ่งเอารถบรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง ครับสรุปปลาคร่าวๆกับประมาณนี้แหละครับ ครับมาแล้วฝากกด แชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง ฝากช่อง Humnoi Family นี่เด้อครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม
พูดอ่ะเบิ่งดูพุ่น
สวัสดีครับ
ของอีปุก